สวัสดีครับ ผม see me code วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ สองร้อยเจ็ด Course Schedule โจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว integers มานะครับ ชื่อว่า num courses เป็นตัวแปรนะ ชื่อ num courses เป็น integer เฉยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแปรชื่อว่า prerequisites ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เป็น ทู ดี arrays เป็น array สองมิติ โจทย์เนี่ยจะบอกว่าสมมุติว่าเราเป็นนักศึกษาก็ได้เนาะแล้วเราต้องการจะเรียนหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งให้มันให้มันจบนะ เราต้องเรียนทั้งหมด num course ก็คือมีจำนวนทั้งหมด อย่างเช่นอันนี้นะมีทั้งหมดสองคอร์สเราต้อง เรียนให้ครบ แต่ว่า สมมุติว่าเราจะลงเรียนคอร์สเนี่ย สมมติว่าเราจะลงเรียนคอร์สที่ศูนย์ลงเรียนคอร์สที่หนึ่งก่อนแล้วกันคอร์สที่หนึ่งเนี่ย เราจะต้องไปเรียนคอร์สศูนย์ก่อนนะถึงจะเรียนคอร์สที่หนึ่งได้ ไม่งั้นเราเราจะเรียนไม่ได้ โจทย์นี้ต้องการให้เรา return true หรือ false ในกรณีที่ true เนี่ยในกรณีที่เราสามารถที่จะเรียนครบทุก คอร์สครบทุก courses ได้เลย ในขณะเดียวกันก็ return false ถ้าเราไม่สามารถที่จะเรียนให้มันครบทุกคอร์สได้ อย่างเช่นอันนี้เนาะเราต้องเราสมมติว่าเราจะเรียนคอร์สที่หนึ่งก่อนถูกไหมฮะเราต้องไปสมมติว่าเราจะเรียนคอร์สที่หนึ่งเราต้องไปเรียนคอร์สที่ศูนย์ก่อน แล้วค่อยกลับไปเรียนคอร์สที่หนึ่งซึ่งมันมันทำได้นะเราก็แค่ไปลงเรียนคอร์สที่ศูนย์แล้วเราก็มาเรียนคอร์สที่หนึ่ง แต่ว่าอันนี้เนาะเขาบอกว่าโอเค ถ้าคุณจะเรียนคอร์สที่หนึ่งนะคุณต้องไปเรียนคอร์สที่ศูนย์ก่อนอ่ะสมมติว่าพอเราจะไปลงคอร์สเรียนคอร์สที่ศูนย์ปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะถ้าคุณจะเรียนคอร์สที่ศูนย์นะคุณต้องไปเรียนคอร์สที่หนึ่งก่อน ถ้าอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ ลงเรียนอะไรได้เลยเนาะเพราะว่ามันมี prerequisites ของกันและกันอยู่ หลักการข้อนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันคือการที่ เรียกว่า ให้เราหาว่ามันมี cycle นะ อยู่ในเจ้าตัว graph หรือเปล่าอันนี้แน่นอนมันเป็นโจทย์ลักษณะนี้น่าจะเป็น graph แล้วถูกไหมครับ ให้เราหาว่ามันมี cycle อยู่ใน graph นี้ไหม ถ้ามี cycle อยู่ใน graph นี้ก็คือเราก็สามารถที่จะตอบได้เนาะว่ามันเป็น true หรือ false หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น graph ของผมเนาะแน่นอนเจ้าตัว ในโค้ดเราเราก็ต้องสร้าง adjacency list ขึ้นมาเนาะน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการ present graph เนาะในในในโค้ดเราจะได้รู้ว่า node ไหนไป node ไหนก่อน อันนี้ก็ ตัวลูกศรเนี่ยความหมายของมันคืออะไรความหมายของมันคือ สมมติว่าเราจะ take course ที่ หนึ่ง เราจะต้องไป take course ที่ สอง ก่อน ในขณะเดียวกัน สมมติว่าเราจะ take course ที่สองเราต้องไป take course ที่ สาม ก่อน และเราต้อง take course ที่ สี่ ก่อนด้วย ไม่งั้นเราจะเรียนคอร์สที่ สอง ไม่ได้ แล้วก็เราก็มีเจ้าตัว ห้า อยู่ที่เป็นคอร์สที่เรียกว่า independent ไม่ขึ้นอยู่กับใคร ก็อันนี้ graph หน้าตาของเราจะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวทวนอีกทีนะ จะ take คอร์สที่ หนึ่ง ต้อง take คอร์สที่ สอง ก่อน จะ take คอร์สที่ สอง ต้อง take take คอร์สที่ สาม และ สี่ ก่อน ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือตอนที่เราจะทำการ build เจ้าตัว adjacency list ผมจะทำการคล้ายๆว่าเป็นการกลับหัวลูกศรมันนะครับ กลับหัวลูกศรมัน สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเดี๋ยวผมลบตรงนี้เนาะ ลบตรงนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำก็คือว่าผมก็ทำการ เส้นมันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะกลับหัวลูกศรให้มันมาเป็นแบบนี้แทน ประมาณนี้ ตัวตัว adjacency list ของเราจะเป็นหน้าตาประมาณนี้แทน ก็คือว่าคุณจะ take course ที่ สอง ใช่ไหมคุณต้องไป take course ที่ สาม ก่อนพูดง่ายๆคือคือ สามเนี่ยเป็นตัว before นะครับสามเนี่ยเป็นตัว before แล้วเราก็มีตัวว่าตัวต่อเนื่องจากมันอะไรเป็นตัวอะไรถัดไป สี่ ก็เหมือนกันเป็นตัว before แล้วก็ตัวต่อเนื่อง คอร์สต่อเนื่องที่มันสามารถ take ได้เป็นตัวอะไร เราใช้วิธีการกลับหัวลูกศรมัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน solution ในการแก้ปัญหาโจทย์ที่เป็นลักษณะ topological sort เราจะใช้วิธีการเรียกว่า build หัวลูกศรให้มันกลับหัวกลับหาง ก็ส่วนเรื่อง topological sort เนี่ยผมว่าเดี๋ยวอาจจะอาจจะมีการทำคลิปแยกเนาะมาอธิบายว่ามันคืออะไร เราน่าจะเห็นภาพมากขึ้น แต่ว่าวันนี้ก็ลองศึกษาจากโจทย์ข้อนี้ไปก่อน โอเค พอเรากลับหัวลูกศรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่ม travel กันเลยนะครับในในตัว node เรามี node ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าถูกไหมแล้วเราก็จะมีเจ้าตัว num course ที่เขาให้มาว่ามีอยู่ห้า node เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะวน loop รอบเจ้า node ตัวนี้ได้เนาะเราเริ่มต้นที่หนึ่งในในโจทย์เขาให้เป็นศูนย์นะครับเราอันนี้เราผมขออนุญาตให้มันเป็นหนึ่งแล้วกัน ก็แรกเริ่มนะครับ เราก็จะเริ่มที่เจ้า node นี้ก่อนเจ้าเลขหนึ่งแล้วเราก็มาดูว่าโอเคเอ่อเราเจ้าเลขหนึ่งเนี่ยเรายังไม่เคย visit มันเลยถูกไหมเรายังไม่เคย visit มัน แล้วมันก็ไม่ใช่ pathway ที่เราทำการ visiting อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็ทำการใส่เลขหนึ่งเข้าไปในนี้ visiting เรากำลัง visit มันอยู่ แล้วเราก็ visit มันแล้วเลขหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าเออแล้วมันมีชายอะไรบ้าง ถ้าเรา take course เลขหนึ่งแล้วเนี่ย มันมีเอ่อเรียกว่าคอร์สต่อเนื่องจากเลขหนึ่งมีอะไรให้ take บ้าง ปรากฏว่าในเคสนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้นพอมันไม่มีปุ๊บเราก็ทำการเรียกว่า backtracking ออกไปนะครับ เราก็จะทำการไปที่เจ้าตัว node ถัดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะลบเจ้าตัว หนึ่ง ออกไปจากเจ้าตัว visiting ตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งคู่นี้เป็นอันนี้เป็น hash set เนาะเจ้าตัว visiting ตัวนี้ รวมถึง visited ด้วยก็เป็น hash set ทั้งคู่ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปดูที่ node ที่สองเนาะ node ที่ สอง เราก็มาที่ node ที่ สอง นี้ เราก็ดูว่าโอเค node ที่ สอง ไม่เคยโดน visit นะครับ แล้ว node ที่ สอง ก็ไม่เคย visiting นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็จะใส่สองไว้ตรงนี้ เรากำลัง visit node ที่ สอง อยู่ แล้วเราก็มาใส่ว่าเรา visit node ที่ สอง แล้ว เราก็เช็คว่าแล้ว node ที่ สอง มันมี pathway ในการเดินต่อไปเป็นอะไรบ้าง นั่นก็คือ หนึ่ง ถูกไหม เราก็จะมาเช็คที่ หนึ่ง ปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยเรา visit ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ในนี้เนาะหนึ่งอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ return ค่า value ออกไปว่าโอเค เป็น true นะสองเนี่ย take course ได้ take มันหนึ่งได้ โอเค หลังจากนั้น เราก็ทำการลบ สอง ออกไปจากเจ้าตัว visiting แล้วเราก็มาเช็คต่อเนาะที่ node ที่สาม อ่ะสามสมมติว่าสาม เราเราเรามาที่ สาม แล้ว แล้วเราก็เจอว่าโอเคสามเราไม่เคย visit เลย แล้วก็ยังไม่ได้ visiting ด้วย แล้วเราก็จะใส่ สาม เข้าไปทั้งคู่ สาม ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี สาม อยู่ตรงนี้ด้วย โอเคสามก็ลงไปที่ สอง ลงไปที่ สอง เราก็เจอว่าโอเคสองมันเคย visit ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะ return true เนาะกลับขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็นเราก็ backtracking กลับมาลบตรงนี้ออกไป โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปที่ node ที่ สี่ นะครับ node ที่ สี่ ก็ repeat step เดิมเนาะเราก็ใส่ สี่ ที่ทั้งคู่ สี่ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ สี่ ที่ตรงนี้ ปรากฏว่า สี่ มันเคยเรียกว่าโดนเราเคย visit สี่ยังไม่เคยโดน visit แต่ว่าเจ้าชายมันเลขสองในตอนที่เรา traverse ลงมาเนี่ย มันโดน visit ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ return true ออกไป ก็แปลว่า path นี้ก็ valid อยู่ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปที่ node ที่ห้านะฮะแต่ก่อนจะไป node ที่ ห้าเราก็ pop ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มาที่ node ที่ ห้า เราก็เจอว่าโอเคห้ายังไม่เคยโดน visit แล้วมันก็ไม่ได้โดนกำลัง visit ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ ห้า ตรงนี้ ใส่ ห้า ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย result ของเราเราก็จะ return true ไปนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่า graph ตัวนี้ก็ถือว่ามันเราสามารถที่จะ finish course นี้ได้ ก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพกันว่าเออมันมัน solve ปัญหาแบบนี้ยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างตรงตัวเนาะค่อนข้าง intuitive งั้นเดี๋ยวผมลองทำเป็นว่าเพิ่มให้มันมี cyclic อยู่ในนี้แล้วกันเป็น cycle อยู่ในนี้ สมมุติว่าถ้าเราจะเรียนคอร์สที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเรียนคอร์สที่ สอง ก่อนถูกไหมครับเรียนคอร์สที่ หนึ่ง เราต้องเรียนคอร์สที่ สอง ก่อน ถ้าเราจะเรียนคอร์สที่ สอง เราต้องเรียนคอร์สที่ สี่ ก่อน ในขณะเดียวกันถ้าเราจะเรียนคอร์สที่ สี่ เราต้องเรียนคอร์สที่ หนึ่ง ก่อน ลองเพิ่ม cycle ดูแล้วเราลองอ่าลองลองลองดูนะอ่ะสมมุติว่าเริ่มต้นนะเรามาถึงเราเจอเราเริ่มที่อ่า node ที่ หนึ่ง ถูกไหมฮะเราก็เจอว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มที่ node ที่ หนึ่ง เราก็ใส่ visiting ตรงนี้เป็น หนึ่ง แล้วก็ visit เป็น หนึ่ง ไป แล้วเราก็เจอว่าโอเคหนึ่งเนี่ยมันมี pathway ต่อไปเป็นเลขสี่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไปเรียนคอร์สที่ สี่ ผมก็จะใส่สี่ หนึ่งเรายังไม่ป๊อปออกเนาะหนึ่งตรงนี้เรายังไม่ป๊อปออกเพราะมันเป็น pathway ที่เดินต่อเนื่องมานะเราก็ใส่ สี่ ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ว่าโอเคเรา visit สี่แล้วเรียบร้อยอ่ะหลังจากนั้น สี่ มันก็มี pathway ต่อถูกไหมฮะสี่มันก็จะวนมาที่ตรงนี้ต่อ pathway ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วเราก็บอกว่าเออเรากำลัง visit node ที่ สอง อยู่ ตรงนี้ก็เหมือนกันเรากำลังเรา visit node ที่ สอง แล้ว สองเนี่ยจะเรียนคอร์สที่ สอง เราต้องไปเรียนคอร์สที่ หนึ่ง ก่อนนั่นก็คือ pathway นี้ถูกไหม pathway นี้เราก็จะลงมาเช็คที่เจ้าตัว node ที่ หนึ่ง ปรากฏว่าตอนที่เราลงมาเช็คที่ node ที่ หนึ่ง เราเจอว่าเฮ้ยเรากำลัง visit อยู่นะครับเรากำลัง visit อยู่นั่นแปลว่าเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิด cycle ขึ้นมาในเจ้าตัว graph นี้ เกิด cycle ขึ้นมาที่ graph นี้ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอทันทีว่ามันมี node ที่เรากำลัง เรียกว่าเรากำลัง visiting ตรงนี้อยู่ นั่นแปลว่ามันมี cycle แล้วเราสามารถที่จะตอบหรือว่า return ค่าเป็น false ออกไปได้ที่ที่จุดนี้ ก็ return false ออกมาที่จุดนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการนะในการ detect ว่ามันมี cycle หรือเปล่าอยู่ในเจ้าตัว graph ตัวนี้เนาะ เหมือนเดิมเนาะเราจะทำการสร้างเจ้าตัว adjacency list ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการสร้าง method แยกชื่อว่า adjacency create adjacency adjacency list ก็เป็น private แล้วก็เป็น list นะครับของ integers ครับแล้วก็เป็น array ของ list อีกทีหนึ่ง ก็ให้มันชื่อว่า adj list แล้วกัน ตรงนี้ก็ก็จะรับเจ้าตัวทั้งคู่มาเลยเนาะ num course กับ prerequisite ทั้งคู่เข้ามา ตรงนี้ผมก็จะทำการสร้างเจ้าตัว adj list new array list แล้วก็ size ก็เป็น num course ไป แล้วเราก็จะวนลูปรอบเจ้าตัว prerequisite ของเราเนาะ ก็จะเป็น int i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าเจ้า prerequisite ตรงนี้ dot length แล้วก็ i บวกบวกนะนี่เราก็ทำการดึงค่าเข้ามาสังเกตดูตรงนี้นะ For example, the pair zero one indicates that to take course zero you have to first take course one แปลว่าอะไรครับ เราสมมติว่าเราได้ศูนย์กับหนึ่งมา ถ้าเราจะ take course ที่ศูนย์เราต้องไป take course ที่หนึ่งก่อน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ข้างหลังเป็น before ตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็น after ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ประมาณนี้ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็น after นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว prerequisite ตรงนี้ i ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือศูนย์แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างหลังก็เป็น before ถูกไหมเราต้อง take course เจ้านี่ before ก่อนที่จะไป take course ตัวนี้ ก็เป็น prerequisite i ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งโอเค ประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราจะทำการกลับหัวกลับหาง ถูกไหมเราทำการกลับหัวลูกศร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะใส่อ่า adj list ตรงนี้เข้าไปแบบว่ากลับหัวลูกศรแทนที่จะให้ before มาก่อน เราจะให้ after มาก่อนนะครับ ก็จะเป็น after อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเจ้า before ยัดเข้าไปข้างในเจ้าตัว after ก็ก็จะเป็น list นะครับของ integers list เท่ากับถ้าเจ้านี่ไม่เท่ากับ null เราก็จะ return เจ้านี่ออกไปเลย ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะไปสร้าง array list ตัวใหม่ แล้วเราก็ทำการ add มันเข้าไป Add before กลับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือกลับหัวลูกศรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ reassign ค่าเท่ากับ list ตัวนี้อ่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการ return adj list ออกไป โอเค เรียบร้อยเราได้ adjacency list เราที่กลับหัวลูกศรเรียบร้อยแล้ว โอเค หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่เจ้าตัวเอ่อ method หลักของเรา เราก็จะเช็คนิดหน่อยนะ เป็นสำหรับ best case นะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้า num course ตัวนี้มันเป็นศูนย์นั่นก็แปลว่าเราไม่มีทางที่จะ finish ตรงนี้ได้อยู่แล้วเนาะ มันไม่มี course ให้ finish เราก็จะ return false ไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น หนึ่ง ขึ้นมาเราก็จะ return true เลย ก็มันน่าจะได้อยู่แล้วเนาะ มีแค่ course เดียว เราก็จะมาเรียกเจ้าตัว adj list ตรงนี้นะครับ ผมก็จะประกาศตรงนี้ adj list นะครับ เท่ากับ method ที่เราเพิ่งสร้างมาก็คือ create adj list แล้วก็จะใส่เจ้าตัว num course เข้าไปพร้อมกับ prerequisites ตรงนี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราจะมี hash set สองตัวถูกไหมครับ เป็นตัวหนึ่งก็คือ visiting อยู่หรือเปล่า อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว visited ก็คือเรา visit ไปแล้ว ในที่นี้เราสามารถที่จะใช้เป็นเรียกว่ายังไงดี เป็นเป็น boolean array ก็ได้แล้วกันอ่ะผมจะใช้เป็น boolean array แล้วกัน ก็จะเป็น visiting new boolean ครับ by default ทุกตัวเป็น false อยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะใส่เจ้าตัว num course ตรงนี้เข้าไป ตัวนี้เอาไว้ track เป็น backtracking แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น visited เพื่อบอกว่าเรา visit ไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะ for loop for loop รอบเจ้าตัว num courses ก็จะเป็น i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า num courses แล้วก็ i บวกบวกเนาะประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาเรียกเจ้าตัว D F S กันตรงนี้หรือ recurrsion ของเราก็จะเป็น D F S เนาะเราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการแน่นอน i เดี๋ยวเราใส่ตัวอื่นก่อนแล้วกันเราใส่ adj list เข้าไปก่อน ตัวนี้เราต้องการแน่ๆ เราก็ใส่ visiting เข้าไปด้วย เราต้องการเหมือนกัน แล้วก็ visited เข้าไป ต้องการ i ด้วยนะครับ เพื่อบอกว่าเราอยู่ที่โหนดไหน แล้วเราก็จะ expect ว่าเจ้าเนี่ยมันต้อง return uh, boolean results ออกมา return boolean result ออกมา ก็ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำประมาณนี้ boolean result ซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้า boolean result ตรงนี้มันเป็น false สมมติว่าเจ้า result ตัวนี้มันไม่ใช่ true เราก็จะทำการอะไรฮะ return ไปเลย return false ออกไปเลยเนาะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น true ปุ๊บ มันก็จะวน loop ต่อเพื่อไปเช็คที่ position อื่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะ return true เนาะ โอเค นี้เรามาสร้างเจ้าตัว D F S กัน ก็จะเป็น private แล้วก็ boolean นะ แล้วก็ชื่อ D F S ถูกไหมเราก็จะรับเจ้าตัว adj list ผมก็จะ copy มาเลยแล้วกัน adj list ตรงนี้ แล้วก็ visiting ตรงนี้ แล้วก็ visited ตรงนี้ แล้วก็ node หรือ index ก็ได้นะเป็นชื่อ node แล้วกันเพื่อความง่ายเนาะโอเค เราก็เช็คเป็น best case ก่อน ถ้ามัน visiting อยู่ นั่นแปลว่าเราเจอ cycle แล้ว ถูกไหมฮะเราเจอ cycle แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้มาเป็น index น่าจะสวยกว่า ถ้าเราเจอว่ามัน visiting อยู่ เราก็สามารถที่จะ return false ไปเลยได้เนาะ แต่ถ้ามันไม่ได้ visiting แต่ว่ามัน visited ไปแล้วนะครับ แปลว่าเราผ่านเจ้าจุดนี้ไปแล้ว เราก็จะทำการ return true ได้เลยเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้องมา add มันเข้าไปด้วยเนาะ ทั้ง visiting แล้วก็ visited นะครับ เราก็จะประกาศประมาณนี้เท่ากับ true แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะก็เป็น visited ก็ให้มันเท่ากับ true เหมือนกัน อ่าเราก็จะดึงวน loop รอบเจ้าตัว list ของไอตัว adj list ของเราเนาะ เราก็จะเรียกเจ้าตัว adj list นี้ขึ้นมา แล้วก็เป็น index ตรงนี้มันก็จะได้เป็น list integers ใช่ไหมก็จะผมก็จะก๊อปมา โอเค ประมาณนี้ ถ้า list ตัวนี้ไม่เท่ากับ null เราก็จะวน loop ต่อ แต่ถ้ามันเท่ากับ null เราก็จะ ignore มันไป ตรงนี้ผมก็จะทำการวน loop for int i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า list dot size นะครับ แล้วก็ i บวกบวก โอเค เราต้องไป recursive call มัน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ get ตัว index หรือ node ขึ้นมาตรงนี้ ก็จะเป็น list นะครับ dot get i โอเค แล้วเราก็ลงไปเรียกที่เจ้าตัว D F S ตัวนี้ต่อเนาะ เราก็จะเรียก adj list เหมือนเดิม visiting เหมือนเดิม แล้วก็ visited แล้วก็ end หรือ node ของเรา เราก็ทำเหมือนกันกับข้างบนเลย ถ้า results เนี่ย ที่เราได้ออกมาเนี่ย มันดันไม่ true เนี่ย เราก็จะ return false ทันที โอเค สมมุติว่ามัน true สมมติว่ามันเป็น null หรือไม่ก็ตรงนี้วน loop แล้วทุกตัวเป็น true สิ่งที่เราทำต่อไปก็คืออะไรครับ เราต้อง remove การ visiting ของเราออกด้วย เราก็ต้องทำการ remove ตรงนี้ให้กลายเป็น false เนาะแล้วในเมื่อมันผ่านมาทุก step ตรงนี้ได้ นั่นแปลว่า at the end มันก็จะต้อง return true ออกไปเนาะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราผมขอดูด้วยตาเปล่านะบางทีมันอาจจะมีบั๊กนะครับ เราเขียนโค้ดเยอะอีกแล้ว น่าจะมีอะไรที่เราพลาดหรือเปล่า คิดว่าน่าจะโอเค เดี๋ยวลอง run ดูดีกว่า นี่น่าจะมันน่าจะพอบอกได้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ test case ผ่านนะลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะวิธีการทำ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ